สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หมวยจะมาสอนวิธีพับเหรียญโปรยทานรูปดาวนะคะ จะเป็นดาวห้าแฉกนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยาก เดี๋ยวหมวยจะสอนช้าๆนะคะ ให้เพื่อนๆทำตามได้ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ ริบบิ้นตาละคังค่ะ หมวยใช้เบอร์สองค่ะ กรรไกร ไม้บรรทัด เหรียญบาทค่ะ ริบบิ้นที่ใช้นะคะ ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนค่ะ ตัดใช้เส้นเดียวนะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มทำนะคะ เราจะใช้เหรียญบาทวางที่ด้านปลายด้านหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะพับปลายลงมาในลักษณะเฉียงลงอย่างนี้นะคะ เฉียงอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราพับด้านบนลงมา ให้ทะแยงมุมให้มาเจอมุมแหลมตรงนี้ของริบบิ้นนะคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ ปลายตรงนี้ให้เราชนตรงมุมพอดีนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะพันไปด้านหลัง เฉียงตามแนวของเส้นริบบิ้นตรงนี้เลยนะคะ ขึ้นมาด้านบนนี่ค่ะ หลังจากนั้น เราจะหมุนนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะพับให้เป็นแนวตรงของด้านบนค่ะ พอเราพับแล้วนะคะ เราก็จะหมุนนิดนึง แล้วเราก็จะพับไปด้านหลังให้เป็นแนวตรงของด้านบนเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เราได้ครบหนึ่งรอบแล้วนะคะ เราจะทำรอบที่สองนะคะ เราจะพับจากด้านขวาลงมาด้านล่างให้ให้ทะแยงตามแนวตรงนี้นะคะ พับลงมา เห็นไหมคะ พับลงมาแล้ว ตอนนี้เราจะพับขึ้น ก็ทะแยงตามแนวนี้ต่อค่ะ ด้านซ้าย พับขึ้น เนี่ยค่ะ หลังจากพับขึ้นแล้วเราจะพับลงนะคะ พับลงแล้วให้มันมาอยู่ตรงปลายด้านนี้นะคะ จะทะแยงตามแนวด้านขวาค่ะ คือมันจะเป็นพับไปพับไปอยู่เรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้ว อีกครั้งหนึ่งนะคะ พับขึ้นก็ตามทะแยงตามแนวนี้ค่ะ คือจะทะแยงตามแนวมุมของ ของห้าเหลี่ยมเนี่ยค่ะ ครั้งสุดท้ายนะคะ พับทะแยงลงตามแนวนี้ค่ะ อ่า นี่นะคะ พอหลังจากเราได้อย่างนี้แล้วเราจะกลับด้านค่ะ กลับด้านนะคะ ให้ลักษณะริบบิ้นทะแยงอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ ให้เราเลื่อนอยู่มาด้าน ด้าน ด้านมุมนะคะ มุมบน เราจะวางริบบิ้นตรงกึ่งกลางของมุมแหลมนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วให้เราหมุนริบบิ้น เหมือนอ้อม เหมือนอ้อมบิด บิดอ้อม บิดอ้อมริบบิ้นนะคะ พอดีนี้ริบบิ้นมันยาว บิดอย่างนี้ค่ะ บิดวกริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็ดึงลง เราจะทำเป็นรูปหมวกนะคะ รูปมุมแหลม เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราเสร็จแล้วเราก็จะหมุน แล้วเราจะข้ามมุมแหลมมุม มุมที่สองมาเป็นมุมที่สามนะคะ แล้วเราก็ตั้งตรง แล้วก็หมุน หมุนริบบิ้น หมุนริบบิ้น แล้วก็ดึง นะคะ กดเลยค่ะ มุมเว้นมุมหนึ่ง แล้วก็มามุมนี้ แล้วก็จะหมุนริบบิ้น เนี่ยค่ะ ลักษณะก็คือแค่หมุนริบบิ้นอย่างนี้นะคะ หมุนไปด้านหลัง ตัวริบบิ้น หมุนไปด้านหลัง แล้วก็ดึงลงมาด้านหลัง ค่ะ อ่า มุมที่สี่นะคะ นี่เราเว้นช่วงหนึ่งเห็นไหมคะ หมุนเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ริบบิ้นมันยาวมันอยู่บนโต๊ะหมวยเลยต้องจับไปทั้งกอง หมุน แล้วก็ไปด้านหลัง แล้วก็ดึงลงค่ะ นะคะ มุมที่ห้าค่ะ ทุกครั้งเนี่ยเราจะใช้นิ้วชี้กดไว้ด้านหลังนะคะ มุมที่ห้า เดี๋ยวริบบิ้นกองไปก่อน หมุน หมุนริบบิ้น แล้วก็ดึงลงค่ะ การดึงเนี่ยสังเกตง่ายๆ คือมันจะเป็นแนว แนวทะแยงอย่างนี้ตลอดนะคะ เวลาเราดึง ตอนนี้เราได้ครบทั้งห้ามุมแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ห้ามุม เราจะทำซ้ำแบบนี้อีกรอบนึงนะคะ อ่า เราก็จะหมุนตั้งขึ้นมา แล้วก็เอาริบบิ้นไปก่อน แล้วก็หมุน หมุนไปด้านหลัง แล้วก็ดึงลงใน ในแนว แนวแนวเฉียงนี้นะคะ เวลาเราดึงลง เฉียง อันนี้มุมที่หนึ่ง หมุนค่ะ เราจะเว้นสับหว่างเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็หมุน มุมที่สองค่ะ หมุน มุมที่สามค่ะ หมุน มุมที่สี่ค่ะ หมุน ทุกครั้งเห็นไหมคะ หมวยจะเอาริบบิ้นไว้อยู่กึ่งกลางปลายแหลมนะคะ ครั้งที่ห้า มุมที่ห้าค่ะ ตอนนี้เราได้ทั้งห้ามุมแล้วนะคะ ครบสองรอบแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาทำขึ้นรอบใหม่นะคะ โดยการที่เมื่อสักครู่เราอยู่ปลายทางด้านนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราหมุนมาด้านนี้ เพราะฉะนั้นก็ยังเว้น เว้นช่องอยู่เหมือนเดิมนะคะ จับตั้งขึ้นมาค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะแค่ เราจะแค่หมุน เราจะแค่หมุน หมุนอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มาอยู่ด้านหลังนี้ใช่ไหมคะ แต่เที่ยวนี้เอาใหม่ค่ะ เที่ยวนี้เราจะเป็นลักษณะ ก็คือให้ ให้ ให้โค้งริบบิ้นมาด้านหน้า แล้วก็พลิกริบบิ้นกลับ พลิกริบบิ้นกลับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นลักษณะนี้ แล้วเราก็จะค่อยๆดึงริบบิ้น ให้เข้าไปอยู่ในมุมแหลมนี่ค่ะ โดยลักษณะดึงเฉียงริบบิ้นลงมาแนวนี้เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ค่อยๆลงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะหมุนเหมือนเดิมค่ะ เว้นช่องเหมือนเดิม เว้นมุมแหลมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กลับมามุมนี้ ตอนนี้ให้เราพลิกดูด้านล่างนิดนึง เราจะดึงโน้มของริบบิ้นเนี่ยให้ลงมาอยู่เอียงลงมานิดนึงนะคะ จากเมื่อกี้ริบบิ้นอยู่แนวนี้นะคะ ปลาย เราจะให้ริบบิ้นมาอยู่ตรงกลางกลางกลางประมาณนี้ค่ะ ก็คือบิดริบบิ้นลงมานิดนึง พอบิดแล้วเราจะเอานิ้วสอดเข้าไปนิดนึงค่ะ คือกดไว้นิดนึง หลังจากนั้นเราก็จะตั้งริบบิ้นลงมา แล้วก็บิด แล้วก็บิดริบบิ้น แล้วเราก็จะสอดเข้าไปที่มุมแหลม สอดแล้วเราก็ดึง แล้วเราก็ปล่อยนิ้วชี้ออก แล้วก็ดึงให้ตึงเลยค่ะ อ่า มาดูนะคะ ด้านหลัง ตอนนี้ริบบิ้นมันจะเป็นเหมือนยับยับนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวริบบิ้นจะเรียบไปเอง อ่า กลับมาใหม่นะคะ เมื่อกี้เรามาทางนี้แล้วนะคะ เว้นหนึ่งช่อง หมุน ก้มมาข้างหน้า บิดริบบิ้น แล้วก็เอาลงไปสวมด้านหลัง แล้วก็ดึง ดึงนี่เราก็ดึงแนวทะแยงอย่างนี้ลงมาเหมือนเดิมนะคะ ดึง แล้วก็ดึงให้ตึงด้วยค่ะ หมุน เราจะทำอย่างเงี้ยให้หมดปลายเลยนะคะ ก้มริบบิ้นมาด้านหน้า บิด บิดกับด้านหลัง แล้วก็ดึงค่ะ เราก็จะเว้นเหมือนเดิมนะคะ ริบบิ้นก็จะอยู่ตรงกลางๆเหมือนเดิมนะคะ กลางมุม ก้มมาด้านหน้า บิดริบบิ้น แล้วก็สอดเข้าไปด้านหลัง แล้วก็ดึงให้เข้ามุมแหลม หมุนค่ะ มาด้านหน้า บิดริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็สอดให้เข้ามุมแหลม อ่า เดี๋ยวเรามาลองดูด้านหลังอีกสักทีนึง เห็นไหมคะ มันเริ่มมีความแหลมขึ้นมา เริ่มมีความแหลมและที่ยับยับเมื่อกี้เริ่มหายแล้วนะคะ อ่า ทำต่อค่ะ หมุน บิดริบ ก้มริบบิ้นมาด้านหน้า แล้วก็บิดริบบิ้น แล้วก็ดันไปด้านหลัง แล้วก็ใส่เข้าไปในมุม หมุนค่ะ เอาริบบิ้นมาด้านหน้า บิดริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็ใส่เข้าไปในมุม ดึงค่ะ ดึงให้ตึงนะคะ หมุน บิดริบบิ้นไปด้านหลัง ใส่ไปได้ในมุม ดึงค่ะ หมุน ริบบิ้นพลิกไปด้านหลัง แล้วก็ใส่เข้าไปในมุม ใกล้หมดแล้วนะคะ ก้มมาริบบิ้น แล้วก็บิด แล้วก็ใส่เข้าไปในมุมค่ะ พลิกลงมา บิด แล้วก็ใส่เข้าไปในมุมค่ะ อ่า มาดูด้านหลังอีกทีนะคะ เห็นไหมคะ ความแหลมของ ของดาว สวยแล้วนะคะ ไม่มีรอยยับแล้วนะ ตอนนี้หลังจากนี้เราจะเก็บชายนะคะ โดยการที่เราก็ทำลักษณะอย่างนี้ เอาใหม่นะคะ คือริบบิ้นอยู่นี่นะ เราหมุนตาม ตามแนวเลยนะคะ หมุนมาอย่างนี้ เห็น เห็นตรงนี้ไหมคะ สมมุติพอเราพันแล้วเนี่ย ชายอยู่ด้านนี้ ให้เราสอดเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ สอดเข้าไปเลย สอดเข้าไปปุ๊บ ตอนนี้เราจะดึง ตอนนี้ค่ะ ให้เราดึงให้ตึงๆเลยนะคะ ตึงเท่าไหร่ได้ยิ่งดีเลยค่ะ ดึงให้ตึงสุดๆเลยค่ะ อ่า ตอนนี้สุดแล้ว หลังจากนั้นเราตัดเลยค่ะ เท่านี้เองค่ะ เราก็จะได้ เหรียญโปรยทานดาวห้าแฉกนะคะ เป็นมุมแหลมสวยๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆดูนะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะ จะเป็นห้ามุมนะคะ แป๊บเดียวเองค่ะ เนี่ยหมวยทำง่ายๆ แป๊บเดียวก็ได้อย่างนี้แล้ว ใช้ริบบิ้นเส้นเดียวค่ะ ไม่ต้องหลายๆเส้น ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ สำหรับคลิปนี้หมวยก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมวยในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ และเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เหรียญโปรยทานดาวนะคะ น่ารักน่ารักมากเลย ทำง่ายๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ